สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ แก๊งจักรยานพาเพลินหมู่บ้านนิรันดร์วิว1ได้มาเยี่ยมมาเยือนที่เขาใหญ่ ฮะ เป็นวันที่6 เมษาครับ เรามาแก๊งใหญ่มาก กะจะถีบไปถึงยอดเขา แต่ดูว่าความสามารถแต่ละท่านจะเป็นยังไง นะครับ มีคุณหญิงปู สู้
สวัสดีค่ะทุกท่าน
ท่านเจ้าคุณเบิร์ต ท่านหลวงโอเว่นคุณหญิงพลอย คุณชายแบงค์แล้วก็ท่านกล้าหาญ แล้วก็ คุณหมอน้อยๆน้องไม้ ตามด้วยผู้ให้กำลังใจอยู่เบื้องหลัง นี่ท่านโต้งสมาชิกใหม่ในอนาคต ครับ นี่เรามาเนี่ยเป็นทริปใหญ่มาก มีพ่อครัวแม่ครัวมาทำอาหารให้ชมรมเราเลย แต่ลืมไปเดี๋ยวขอผมก่อนผมลืม ผมคนนำทีมนายป๋อง นี่ท่านหลวงนะเนี่ย ท่านหลวงนะชุมพรเฮ้ย
นาน
นคร อ้าวชายแบงค์ ไอ้ชายบี สู้ดูแลรถ นี่ท่านพ่อครัว กับท่านแม่ครัว ท่านกวง คุณหญิงพูดสิ
ฮะคุณหญิง
คุณหญิงอะไร
คุณหญิงโยก
คุณหญิงหยก อาหารของเราปลาแซลมอนทอดหมูทอด เป็นไง
ปลาแซลมอนอยู่ฝั่งนู้นครับ
ปลาแซลมอนอยู่ฝั่งนู้นครับ วันนี้เรามานอนหนึ่งคืนกลางเต็นท์มีหลายท่านอยากจะนอนต่ออีกหนึ่งคืน กำลังมีปลาแซลมอนโอ้โหนี่ดูเชฟ เห็นไหมของเรามาเองคุณหญิงหยกทำปลาแซลมอนให้พวกเรา อ้าวท่านเบิร์ต รถมีปัญหา เฮ้ยแข็งอยู่ท่านเบิร์ตใช้ได้ นี่เต็นท์พวกเราครับเมื่อคืนนอนกัน ครับพักผ่อนกัน มีรถมูลนิธิมาเรียบร้อยครับใครเจ็บใครป่วยจับส่งโรงพยาบาลได้เลย ทิวทัศน์รอบข้างสวยงามครับสวยงาม เช้าวันที่6 เมษายนอากาศกำลังดีครับอากาศเย็น สวย ครับ นักปั่นพร้อมแล้วนะครับนักปั่นพร้อมแล้ว ช่วงนี้เวลา ประมาณเท่าไหร่6 โมง 7 โมงครับประมาณ7 โมงสู้ไหมสู้ไหมยกนิ้วยกนิ้วสู้สู้
ปานกลางปานกลาง
ปานกลางพร้อมแล้วพร้อมแล้วครับเตรียมลุย เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศรอบๆก่อนครับ เดี๋ยวขอพี่เก็บกวางนิดนึง
โอ้ใช่โอ้กวางเต็มเลย นั่นเดี๋ยวหลายตัวตรงนั้นเลย
นะบรรยากาศที่นี่ธรรมชาติสวยมาก อันนี้เพื่อนใหม่ผมครับ คุณชายโต้งกับคุณหญิงสาวแล้วก็คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับครับ ชมลม จักรยานพาเพลินใน YouTube
ใน YouTube เดี๋ยวเปิดเลย
ครับ เก้งกวาง ธรรมชาติยังสวยงดงามครับ นะมีเพื่อนมาเยือนใต้ต้นไม้ก็มีครับ นะฮะสวยไหมครับลูกหลาน เป็นแก๊งเลย ครับ สวยงามครับสวยงาม บรรยากาศรอบๆครับ นักปั่นพร้อมแล้วฮะหนีไปหมดแล้วนักปั่น เบิร์ตเตรียม อันนี้เชฟฮะเชฟ ถ้าจะเล่นต้องเล่นนี่เลยจักรยานพับอย่าไปเอายี่ห้ออื่นเด็ดขาด ครับมี คุณผู้หญิงสนใจ จะซื้อจักรยานปั่นเหมือนกันครับ
แต่ที่พับอันเนี้ย ต้องหาเป็นแบบเล็กๆเวลาลงรถขาจะโดน